ตนัตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการสวดมนต์ข้ามปี ในปีนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้สาธุ วางมือลงซะ ก็ขอเวลาสักนิดหนึ่งนะ ถือว่าเป็นการให้พร ให้ศีลเราก็คงรับศีลไปแล้วนะ แล้วเราก็ได้ร่วมกัน สวดมนต์ ตั้งแต่เบื้องต้นนะเจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วเราก็ได้มาร่วมกัน สวดมนต์ ข้ามปี ที่เรา มีความตั้งใจ และก็มาร่วมในพิธี แล้วก็บทที่เราสวดก็มีหลายบทนะ ที่จริงบางช่วงบางปีก็จะสวดไปจนถึงเที่ยงคืนก็จะชยันโตเบิกฤกษ์ เพื่อ ให้เราได้เป็นสิริเป็นมงคล แต่ว่าปีนี้ ในช่วงที่ เที่ยงคืน พวกเรากำลังสวด พระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแล้วก็มีการ สาธยาย อริยมรรคมีองค์แปดอยู่ในพระธรรมจักรกับปวัตตนสูตรด้วย อาตมาก็เลย อยากอธิบาย อยากให้พรท่านทั้งหลาย ซึ่งเรียกว่าเป็นความ ตั้งใจหรือว่าเป็นความบังเอิญ ในขณะที่ข้ามปีเราสวด สาธยายพระธรรมจักรแล้วก็ มีพระ ธรรมคำสั่งสอนที่สำคัญที่อยู่ในนั้น โดยเฉพาะ อริยมรรคมีองค์แปด ในพระธรรมจักรนี้ก็จะกล่าวถึงการ ปฏิบัติ สองอย่างที่เราจะต้อง เว้น อย่างที่หนึ่งก็คือการทรมานตนให้ลำบาก อย่างที่สองก็คือการตามใจตนเองในกามคุณ ที่เรียกว่ากามสุขัลลิกานุโยค สองอย่างเนี่ย ไม่สามารถที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ แล้วอาจจะเป็นโทษกับพวกเราด้วย พุทธเจ้าจึงตรัสอริยมรรคมีองค์แปดที่เรียกว่าทางสายกลาง ฉะนั้นพรวันนี้ อาตมาก็เลยอยากจะฝากให้ท่านทั้งหลาย ได้ไปศึกษา ทางสายกลางคืออริยมรรคองค์แปด ให้ดีๆซึ่งในอริยมรรคองค์แปดเนี่ย เป็นหลักในการที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ หรือว่านำเราไปสู่ความเป็นพระอริยะ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสว่า ถ้ามีผู้ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด โลกนี้ก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ไม่ได้ว่า 5,000 ปีไม่ได้ว่าแบบกี่พันปี อันนี้เป็นการตรัสที่ชัดเจนมาก คือถ้ามีบุคคล ยังปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด โลกนี้ก็จะไม่ว่างจากพระอริยะจนถึงพระอรหันต์ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องตอกย้ำฉะนั้นพรวันนี้จึงอยากท่านทั้งหลาย ได้มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมากัมมันโตการงานชอบ สัมมาวายาโม สัมมาอาชีโวอาชีพชอบ สัมมาวายาโม ให้เรามีความเพียรชอบ สัมมา สติสัมมาสมาธิ ฉะนั้นหลักที่เราจะต้องนำไปปฏิบัติเนี่ย หนึ่งก็คือให้เรามีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ เมื่อเราเห็นชอบแล้ว ก็ให้เราได้คิดชอบพูดชอบ แล้วก็ทำการงานชอบ ในการงานที่เราจะต้องเป็นอาชีพ ก็ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตอาชีพที่ชอบ แล้วเราก็ต้องมีความเพียร ในการกระทำอะไรทุกอย่าง ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ และในความเพียรนั้นก็ต้องมีสติ คือความไม่ประมาท มีความตั้งมั่น สัมมาสมาธิตั้งมั่นหนักแน่นไม่หวั่นไหว ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคถึงแม้ว่าจะมีปัญหา เราก็จะมีความ ตั้งมั่น จะมีความหนักแน่นไม่หวั่นไหว ในการที่เราจะภาคเพียร ในการที่เราจะแสวงหาทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดี อริยมรรคมีองค์8เนี่ยอาตมาอยากให้ท่านมองเป็นสองชั้น ชั้นหนึ่งก็คือชั้นโลกียะ ในชั้นโลกียะเนี่ย ถ้าท่านจะทำอะไรท่านต้องเลือกสิ่งที่ท่านชอบ คือสิ่งที่ถูกต้อง สัมมาทิฏฐิ คือสิ่งที่ถูกต้อง คือสิ่งที่ชอบ ชอบในที่นี้มีอยู่สองลักษณะ ชอบโดยที่เราพอใจ กับชอบที่มันไม่ผิด ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ไม่ผิดศีลผิดธรรม อันนี้คือในส่วนที่เราต้องเลือก ชีวิตเราเนี่ยถ้าเลือกถูกเนี่ยมันเหมือนกับเราสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง จากนั้นเราก็ไปปฏิบัติต่อ ถ้าเราได้ไปปฏิบัติต่อความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าเราเลือกผิด การที่เราเลือกอะไรผิด การทำงานผิด การเลือกคู่ชีวิตผิด การเลือกเพื่อนผิด การเลือกสังคมผิด ถ้าเราเลือกผิดเนี่ย ความล้มเหลวจะมาแล้วในเบื้องต้น กว่าที่เราจะกลับตัวทัน กว่าที่เราจะแก้ไขได้ บางทีก็เสียหายไปเยอะ หรือว่าบางครั้งอาจจะสายจนเกินไป ฉะนั้นเราทั้งหลายจึงต้องเลือกอะไรที่ถูก ในการทำงาน เลือกบุคคลที่ถูกที่เราจะต้องคบ ที่เรียกว่ากัลยาณมิตร เลือกสถานที่ ทำเล หรือว่าที่อยู่ ที่ทำมาหากิน ที่เราจะต้อง ทำอะไรให้มันแบบเจริญ มันต้องเลือกให้ถูกที่ การที่เราสามารถที่จะเลือกสิ่งที่ถูกทั้งความรู้ความสามารถที่เราคิดว่าเราทำได้ดี เรามีความสามารถ ในการที่จะยกระดับฐานะทำให้เราประสบความสำเร็จเจริญได้ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก จากนั้นก็รู้จักวางแผน รู้จักวิเคราะห์ รู้จักพิจารณา เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด มียุทธศาสตร์ มีกลยุทธ์ มียุทธวิธี ในการที่จะไปทำงานในการที่จะไปแก้ไขในการที่จะไปวางแผน 1 2 3 เบื้องต้นท่ามกลางที่สุด อันนี้คือสัมมาสังกัปปะ คือเราต้องรู้จักดำริ ถ้าในทางธรรม ในการปฏิบัติก็จะดำริออกจากกามดำริออกจากการพยาบาทดำริออกจากการเบียดเบียน อันนั้นคือเป็นโทษ แต่ในทางโลกในการทำมาหากิน เราจะต้องรู้จักคิดรู้จักวางแผน ในการที่จะพัฒนา สัมมาวาจา การสื่อสาร ที่เราจะต้องเชื่อมโยงเพราะว่าการกระทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำคนเดียวไม่ได้ หรือว่ามันอาศัยอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีการสื่อสารมันต้องมีการช่วยเหลือต้องมีที่ปรึกษาต้องมีทุนสำรอง ยังต้องมีคนแบบคอย support คอยดูแล ฉะนั้นการสื่อสารการเชื่อมโยงจึงเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญ ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จ จากนั้นเราก็ทำการงาน ในการที่เราจะกระทำที่แบบให้เต็มที่เต็มกำลัง ในการที่กระทำสิ่งที่เราแบบถนัดก็ดีหรือว่าในสิ่งที่เราแบบคิดว่าเป็นเรื่องที่แบบสุจริต ไม่เป็นทางที่จะนำเราไปสู่ความเดือดร้อนเสียหายที่มันผิดกฎหมายผิดบ้านเมืองผิดศีลผิดธรรม แล้วก็ต้องมีความเพียร ละอะไรที่เป็นปมด้อย ใช้โอกาสปมเด่นความสามารถที่มีสร้างโอกาสแสวงหา แล้วก็รักษาโอกาสนั้นให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในความเพียรที่เราจะต้องนำไปสู่ความ ฝึกหัด นำไปสู่การฝึกฝนนำตนไปสู่ความเจริญ แล้วเราก็ต้องมีสติทำอะไรอย่าประมาทนะทุกเรื่อง จะไปจะมาจะอยู่จะอะไรก็แล้วแต่ละถ้าเราประมาทเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงฉะนั้นเราจะต้องไม่ประมาทในการเป็นอยู่ถ้าสามารถที่จะมีสติระลึกรู้ในการกระทำอะไรทุกอย่างความผิดพลาดก็จะน้อย แล้วเราก็ต้องตั้งใจทำอะไรอย่าไปแบบเขาพูดหน่อยเขาว่าหน่อยหรือว่ามีอะไรมากระทบ มาให้เราแบบได้ยินได้ฟังเป็นคนที่แบบไม่หนักแน่นไม่มั่นคง หวั่นไหว ใครพูดหน่อยใครว่าหน่อย กลายเป็นคนแบบ ไม่พอใจเอาแต่ใจ บางทีก็ล้มเลิกความตั้งใจ เขาพูดเรื่องอะไรที่แบบมันน่ากลัว หรือว่าเหมือนกับจะไม่สำเร็จเหมือนจะไม่ได้เราก็แบบไม่มั่นคงไม่หนักแน่น ไม่ตั้งใจความสำเร็จความเจริญก็จะไม่เกิดขึ้นอันนี้สำหรับญาติโยมที่ดำเนินชีวิตขอให้อริยมรรค เป็นพรธรรมอันประเสริฐให้ท่านนำไปปฏิบัติเพื่อความสำเร็จความเจริญในการดำเนินชีวิต ในทางธรรม ที่เราจะต้องมีอริยมรรคคือให้เราเห็นทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์เห็นว่าชีวิตเราเนี่ยดับทุกข์ได้ มีทางที่จะดับทุกข์ก็คืออริยมรรค ที่เราจะต้องเจริญเพื่อให้เกิดความเจริญคือเข้าอกเข้าใจให้ยิ่งขึ้นไป ในการที่เราจะดำริ ก็ต้องดำริออกจากอะไรที่ผิดดำริออกจากกามดำริออกจากการพยาบาทดำริออกจากการเบียดเบียน จนถึงการงานที่ไม่ไปผิดศีล ที่เราไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกาม แล้วก็ต้องมี อาชีพ การที่เราทำอะไรที่ต้องแบบ ไม่เป็นมิจฉาอาชีวะคือไม่เป็นมิจฉาชีพ เป็นผู้ที่มีความสุจริตบริสุทธิ์ในการกระทำบริสุทธิ์ใจ บริสุทธิ์กาย บริสุทธิ์วาจาซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเกื้อหนุนส่งเสริมกัน แล้วก็ให้เราได้มีความเพียรที่ได้กล่าวว่าละชั่ว ไม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็เพียรไม่ให้ความชั่วนั้นเกิดขึ้นอีก แล้วก็เพียรสร้างกุศลเพียรละกุศล ทำความดีแล้วจะต้องรักษาความดีให้ได้แล้วก็ทำอย่างไรจะให้ความดีมันเจริญขึ้นไป แล้วก็ให้เรามีสติในการพิจารณาเห็นความจริงในกาย ในเวทนาในจิตในธรรมถ้าเรามุ่งหวังความเจริญในทางธรรมที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์เราก็ต้องมีสติ ในสติปัฏฐานในกาย ให้เราได้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเห็นความทุกข์และเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ไล่ไปจนถึง เวทนา ไล่ไปจนถึงจิตไล่ไปจนถึงธรรม ที่เราจะถอนความพอใจไม่พอใจออกจากจิตใจเราให้ได้คือไม่หลงไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายนี้หรือว่าในเวทนาในจิตในธรรมที่เกิดดับให้เราได้เห็นความจริง สุดท้ายก็คือความตั้งมั่นถ้าใครชอบเจริญสมาธิที่จะให้เกิดความสงบที่จะเป็นละวิตกเป็นละวิจารหรือว่าปิติสุขที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ละไปตามลำดับลำดับถ้าในการปฏิบัติที่เราจะต้องมั่นคงหนักแน่น ที่มีความบริสุทธิ์ ที่เรียกว่าสมาธิที่เป็นสัมมาทิฏฐิคือมีความบริสุทธิ์ทำเพื่อความบริสุทธิ์ แล้วก็นุ่มนวลควรแก่การงานในการที่จะปฏิบัติให้เกิดความเจริญแล้วก็ตั้งมั่นสมาหิโต สัมมาสมาธิ มีองค์อยู่สามอย่างคือ บริสุทธิ์ ปริสุทโธ สมาหิโต ตั้งมั่น กัมมนิโย นุ่มนวลควรแก่การงาน อันนี้คือทางที่ท่านจะนำไปสู่ความเจริญในทางธรรม ฉะนั้นวันนี้ฝากพรธรรมที่สำคัญในหลักที่เราจะนำไปศึกษา ในหลักที่เราจะนำไปปฏิบัติให้เกิดความสำเร็จความเจริญ คืออริยมรรคมีองค์แปด เริ่มต้นที่ความเห็นชอบที่เราจะต้องเลือกที่ถูก อะไรที่เลือกถูก อะไรที่เลือกดีแล้ว นั่นแหละจะเป็นเบื้องต้นที่จะนำเราไปสู่ความสุข นำเราไปสู่ความสำเร็จ นำเราไปสู่ความเจริญ ท้ายที่สุดในวาระดิถีวันปีใหม่ในวันนี้ ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลอันใดที่พวกเราประพฤติปฏิบัติ ขอบุญกุศลอันนั้นจงเป็นพลังให้กับท่านทั้งหลาย เป็นผู้มีความเจริญ เจริญด้วยศีล ด้วยการเว้นบาป เจริญด้วยธรรม ด้วยความไม่ประมาทในชีวิต ในการที่จะมีธรรมะนำไปใช้ ในการที่จะประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องให้ดีงาม และนำตนไปสู่ความสุข นำตนไปสู่ความสำเร็จ นำตนไปสู่ความเจริญ นำพาตนเองให้สามารถที่จะเข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ คือพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ